เนี่ยมึงผ่านตานะครับปึ๊บผม ย่างหลายๆออกมาเลย
ใช้นี่ว่าเจ้าของรถ
ตำบล พอสัมผัสใช่
อยู่น้ำกันบ้านเดียวกันนี่
เขาก็มาหากันละกินวิธีน้ำอ่อนประจำบ่นี่
อายุ20 29ผมไปกับ ผมเกี่ยวนาด้วยครับผมมาสองคน
เพี้ยนออกลายบ่
บ่ เลือดมันออก
มองมันเสียเสียออก บ่ออกบ่ออกไหลลงโคก
คนมามันมาจากคนยิง
นี่ครับ บ่เกี่ยวกับหมอลำเลยครับ
หัวที่ซื้อเหรียญนะครับ ซื้อจังครับ
ป้ายทะเบียนนะครับ
จังเป็นจัง จัง
มาถือยิงใส่เอา
ถึงยิงอยู่หันครับอยู่หม่องเสาครับ
อยู่หม่องเสานี่บ่
แม่นครับ
เสานี่บ่
มาทางนี่ไงเสียงปังผมก็หันมาหมู่ผม
ตอนมากันยังไงมากันกี่คัน
นี่บอก เขาออกเพื่อนบอกเขาก็บอก มีเบอร์อยู่เห็นปะมีเบอร์เรื่องเบอร์อะไรเยอะเหมือนกันเนาะ สารมีเบอร์เดี๋ยวป้าจะไปเดี๋ยวไป คนอยู่ทั้งนกเล่นครับทั้งนกก็เล่นฮะทางป่าตรงนี้ทั้งนกก็เล่นครับถามมาเที่ยวงานคนเดียวแม่นครับนี่เขายิงอยู่บนบกครับ ครับยิงอยู่บนบกข้างผมไปถามไปทั้งบนบกเลยครับ
ผมกำลังมาเห็นเกียรติ
วันนี้ผมกับผมได้ยินแต่ว่าถึงยิง ผมกับพี่ไว้เบิ่ง
ไปอุบล
แม่ครับต้อยพื้นฐานอยู่แค่อยู่ครับ
ผมก็เลยคิดว่าไปเบิ่งหน้า
เป็นยังไงล่ะ อยู่ครับ
เอาแล้วพี่มาเห็นเหตุการณ์เป็นไงพี่
ผมไม่เหตุการณ์ตอนนี้มันบ้ากันปั๊มกันอยู่นี่ฮะใจนี่ว่ามันคนมันสอยไปเลยสบอยไปเลย ผมแล้วรถคันนั้นอัดกันขึ้นเลยเที่ยวหมอสีมาโดนง่ายพวกเลยเอาออกไปก่อนนั่นนะ พอพญานาคเรียนบกพอดีมันเลย
มันยิงถึงหัวบ่พี่
เพิ่นมาถือทั้งงอนนี่แหละผมก็ประกล้าเบิ่งคือกันเพราะมีคนหยาด
เลือดไหล
เลือดก็มีอยู่หลายเติบอยู่
หายใจยืนบ่ครับ
ก็ยังแบบอยู่ใจแบบอยู่คนนั้นจืดไปแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม